แนะนำร้านครับเนื้อหอมร้านเนื้อร้านใหม่ฮะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนสามัคคีจังหวัดเชียงรายฮะ ร้านนี้น่ากินมากครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่าอร่อย ขนาดไหนนะครับครับเนื้อหอม นี่ครับเราจะมาเป็นเซตเลยครับ นี่ครับโอ้โหน่ากินมาก ชืบอย่างนี้ฮะเป็นเนื้อตุ๋นอย่างนี้ครับโอ้โหสีสัน ยอดฮะ ครับ ครับ เราสั่งเป็นเซตครับ1เซตนี่350 บาทนะมีทั้งเส้นมีทั้ง ข้าวด้วยใช่ไหมครับมีข้าวด้วยนะฮะ
สองเส้นสองเส้นหนึ่งข้าวค่ะแล้วมีหม้อไฟหนึ่งแล้วลวกจิ้มหนึ่ง
สองเส้นหนึ่งข้าว โอเคสุดยอดครับ
เฮ็ดซุปผักกินฮะเนาะอิ่มอิ่มมากินกูเราได้
นี่ครับเป็นชุดอย่างนี้ฮะ
เฮ็ดซุปผัก
แล้วก็เขาจะมีเส้นมีอะไรมาให้ฮะเป็นเกาเหลาหม้อไฟแบบนี้ กินครับ มีเส้นครับแบบนี้ครับใครจะกินกับเส้นแล้วมีข้าวนะผมกินข้าวนะครับ อันนี้เป็นลวกจิ้มนะฮะอยู่ในชุดนะฮะชุดนี้คือ350 บาท นี่ครับ แล้วก็มี น้ำจิ้มให้ครับ จิ้มไว้ตรงนี้แล้วคนละอันแล้วกันนะน้ำจิ้มนะ นี่ครับ แล้วก็ มีอย่างนี้ก็เดือดไปครับ มากับนางนาลีนะครับวันนี้ ครับ ช้อนครับ ผมนี่เป็นคนชอบกินเกาเหลากับข้าวนะ ดูว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับเนื้อจะเป็นอย่างนี้ฮะ ทุบปั๊บนี่ฮะ จิ้มไป ยุ่ยขนาดไหนครับ อร่อย นะครับ
เจ้าเจ้า
นี่ครับ
มื้ออื่นเนาะ
อร่อย
มื้ออื่นไป
น่ากินครับ
ละใส่
ร้านนี้เป็นอีกร้านหนึ่งที่ แนะนำนะ เดี๋ยวน่าจะไปถ่ายอีกร้านหนึ่งชื่อร้าน ครัวป่าไผ่นั่นก็อร่อย อันนี้เอาร้านนี้ก่อนครับ ที่น้ำจิ้มครับเนี่ยเป็นเอ็น ลวกเข้าไปฮะ กินครับ
เจ้าเจ้า
ดูเลยเดือดปุ๊บๆเลย
เอาน้ำไม่พอน้ำ ขอน้ำ
นะครับ อืม ไม่เส้นเลย ในชุดก็จะมีเส้นให้แบบนี้
เพราะเราอิ่มเลย
ปึ๊บปั๊บฮะ งอกดิบ บึ๊บ ซดน้ำครับ ตักดู โอ้สุดยอดครับ
อร่อย
อร่อยไหมใช่ไหมนะเยี่ยม ซดน้ำเลยครับ
อร่อย
อืม อร่อย อืม
อร่อยจริง
อร่อยจริงนะ น้ำนี่อร่อยนะอันนี้นะ
อร่อยจริง
อร่อยครับ นี่ยังไงดีกินยังไงดี ก็คุกคุกของมือเลยฝักคุกคุกเลยดิ ปั๊บฮะ
เส้นมาจากเส้นแบบเส้น มีเส้นแบบ
เส้นอื่นนะ
อันนี้ต้องลวกกันบอก
ไม่ต้องลวกมั้ง
จะกินลาได้ กินลาเลยติ
กินล่าๆนี่แหละ
ว่าต้องลวกทุกโอ่ง
ลวกก็ล่ะดูดิ
ลวกออก
อันนี้ลวกนี่ลวกจะช่วยอร่อย อืม อืมงม น้ำอร่อยครับ
อันนี้ อันนี้ขนาดไปอิ่มสุดๆนะยังเซฟนะ
อืม ก็มีเปิดอีกหลายสาขาไหมเหรอ
รับเป็นชายด้วย
ครับอำเภอละหนึ่งเจ้าครับร้านนี้อร่อยครับ คือตอนนั้นเนี่ย ตอนผมทำตัว ร้านกะเพราสาขา สองนะฮะผมก็ให้พี่ที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยเขามาเพื่อออกแบบ พวกซอสกะเพราแล้วก็ร้านหน้าร้านทำป้ายทำอะไรเขาทำให้ดีฮะ แล้วตอนหลังเนี่ยก็มาเปิดร้าน ก็เลยรู้ว่าเขาเปิดร้านก็เลยตามมาอร่อยครับไม่ผิดหวัง นี่น่ากินมากเนี่ย ทำนี้ อืม อร่อย อร่อยครับรสชาติกลมกล่อมดีเยี่ยม อืม ชื่อร้านเนื้อหอมเชียงราย เขาบอกเขาคิดสูตรมาเป็นหลายปีแล้วนะ
อร่อย
ทำมาเป็น
สูตรเขาเองเลยนะ
ทำมามันคิดสูตรลองถูกลองชิมจนทั้งถูกใจอ่ะเป็น10 ปีกว่าจะเปิดเนี่ย
น่าจะเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ
อืม น่าจะชอบกินเนื้อ อืมกรอบ
เมนูหนึ่งที่เราชอบก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออย่างนี้นะ
อืม อร่อยจริงครับ เยี่ยม โอ้น้ำกลมกล่อมมากเลยเนี่ย อืม
อร่อยเลย
อ๋อไม่ผิดหวัง อร่อยจริง นะครับแบบนี้
เติมซุปไหม ปิดไหม
นะปิดดิ ปึ๊บ
อันนี้ใส่แล้วปิดนะ
เจ้า โอเค เรียบร้อยครับปิดเรียบร้อยก็ อร่อย สุดยอดครับ จิ้มหน่อย ไม่ผิดหวัง อืม หอมมาก อืม ร้อน ต้องรอให้เย็น กินเส้นก่อนครับ นี่ให้เป็นเส้นมา เส้นผมก็ไปลดความร้อนครับ อืม เส้นนุ่มอร่อย เส้นนุ่มเยี่ยม ตามด้วย ผมไม่ร้อนแล้วครับ อืม
เอาบอกเอานำบอก
อร่อย
ไม่ซ้อมปีจองเมนู ตำปูม้า
ได้กินปะ
เขาจองไปแล้วเย็นนี้ขอกินเมนูตำปู
เอาเย็นเนี่ย
เอาน่ากินแซ่บแพ้แซ่บวาวสอง
ของ ร้านนะเจ็ดยอดเหรอ เยี่ยม นี่เส้นนุ่มดีเลย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เส้นนุ่มครับอร่อย
อร่อยนะคะพี่ อร่อยมาก
อร่อยมาก อร่อยจริง
นะคะ
เฮ้ย เห็นเขาว่าเขาคิดมาหลายปีนะ
มีแฟรนไชส์ด้วยนะพี่ เปิดที่ร้านเรา
อือหือเนอะอ๋อ เปิดไหนอ่ะ
เชียงของ
ใช่ไหมเปิดเจ้าของไหม ถือว่าเด็ดเลยนะ น้ำซุปนี่กลมกล่อมจริง สุดยอด ยอดจริงครับอร่อยจริง เยี่ยม
แบบซี
สมแล้วที่ ตั้งใจมากินอร่อย น้ำมันออกกลมกล่อมหวานนะเนื้อ อ่า อร่อย
เดี๋ยวต้องแอบถามเป็นไชาย อร่อยมาก ไม่ใช่ไปแล้วพี่ แต่ไม่ดี
เพิ่มครับอร่อยจริง
อิ่ม อันนี้ก็ นี่นะ
สุดยอดครับ ปุ๊บให้ครับ ลดความร้อนนะ จุใจ
เดี๋ยวไปเลยล่าหรือล่า
ออเดอร์มาแล้ว
อืม เริ่ม ไปมาไม่ได้กินข้าวเลยผม
ทำให้มาพูดแล้วก็ต้อง แต่ถ้าน้องมันมีกับเรื่องห้อง
อืมเยี่ยมมาก
หมักแล้วข้างโลกหน้าคนไปได้ล่าล่ามาดีนะ เบื่อว่า
อืม เยี่ยม อ๋อ เอาเฟิร์สมีไหม ที่แรกเลยมีความเคยชินว่าต้องกินกับข้าวสวยไง แต่เข้าจริงปุ๊บ กินกับ บะหมี่อร่อย
ค่อยไม่ค่อยชอบกินข้าว
เหรอ
ชอบกินเส้น
เส้นมันนุ่มนะของคุณเนี่ย นุ่ม
โอนเลย
อืม
โอนเลย
อร่อย เยี่ยม
อิ่มก็อิ่มเฉย
เนาะ
โหซุปผักเป็นกะละมัง
ใครทำเจ้าทำเหรอ
ค่อยทำ ตอนอ่ะกำลังกินข้าวอิ่มเนี่ย
อืม
ไปกินข้าว
ซุปผักนี่คือยำผักป่ะไม่หรือซุปผัก ซุปนี่คือ
ผักนึ่งยำผัก
อ๋อยำผัก คือนอกนี้เขาจะมีนี่เลยนะใครอยากกินพวก เนื้อสดๆนะ จะมีพวกริบอายมีอะไรต่างๆเนี่ยมีเมนูให้เลือกนี่ฮะ เป็นอย่างเงี้ย นี่จะเป็นเนื้อสไลด์ริบอายใบพายเงี้ยเป็นชุดๆสั่งมาเพิ่มแต่ผมไม่ได้สั่งนะผมว่ามันเยอะแล้วแล้ว ผมกินแทบจะคนเดียวเลยเพราะนาลีเขาอิ่มข้าวแล้ว นี่ดึงตัวเข้ามา นั่งคุยกันกับเพื่อนเนี่ยอร่อยครับ อืม อร่อย อืม อร่อยจริง อร่อยจริง อร่อยจัง น้ำเหมือนอะไร เพิ่มน้ำไม่ค่อยเลย น้ำนะ โอเคไหม ยอด Thank you. กินหมดแล้วครับ ไม่เหลือครับ น้ำจิ้มเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยก็เป็นร้านอื่นนะ เขาจะเป็นให้เราปรุงเองเป็นน้ำส้มมา แต่นี่เขาเตรียมมาให้อะ ใช้เป็นพริกป่นแดงๆ รสชาติก็ออกอมเปรี้ยวหน่อยๆ นะ อร่อยครับ อร่อย เนื้อหอมสาขา 1 นะ อยู่ที่โรงเรียนสามัคคี ตรงข้ามโรงเรียนสามัคคี จังหวัดเชียงรายนะ ตัวตอนนี้เขากำลังทำแฟรนไชส์ และมีสาขาอื่นๆ ด้วย ถ้าว่ากันไป แต่ตอนนี้คือสาขา 1
โต๊ะก๋วยเตี๋ยวก็เป็นอย่างนี้แหละ
มันก็ดูสะอาดดีมั้งนะ อ๋อ
กลิ่นมาก
หมดนะครับ เอาหมดแล้ว ก็ไม่ได้บอกพี่หรอกมากิน พอดีผมคุยกับพี่เขาว่า ตอนนี้ร้านที่เชียงใหม่มันเกือบเสร็จแล้ว ติดปัญหาเรื่องป้ายนิดหน่อย เปลี่ยนช่างทำป้ายอีกคนหนึ่ง ก็น่าจะเสร็จอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ฮะ เลยปรึกษาพี่เขาว่ายังไงดีอะไรเงี้ย ราคากลางอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย ก็ให้ความรู้ดีมากฮะ ราคาควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ บางครั้งเราไม่รู้ว่ามันแพงไปถูกไป เราทำให้เรารู้ครับ เลือกช่างได้นะฮะ อร่อย สุดยอดครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สุดยอดครับ เยี่ยม หมดแล้วครับ